โอ้โห เกิดมาไม่เคยเห็นครับขนาดนี้ สี่สิงหาคมสองห้าหกศูนย์ ประเทศสวิตเป็น จุด กำเนิดแม่น้ำไรน์ สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ครับ ชมเมืองเมิร์ดครับ ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ เจอชาวเนเธอร์แลนด์สองผัวเมียครับทำสปาเกตตี้ให้กินครับมาเจอกันที่แคมป์
สปาเกตตี้
อัธยาศัยไมตรีดีมากเลยครับเขาบอกไม่ต้องหุงข้าวมากินกับเขาเขาทำเผื่อ
Maybe, maybe. Utrecht. Utrecht.
มาวัดไหนไปเร็ว เข้าไปเข้าไป เอาวิดีโอเอาวิดีโอโอเค อ้าว
ที่พักของเรา คืนนี้ครับ ริมทะเลสาบ เบิร์ดซี ในเขตสตาร์เบิร์ก ในรัฐ บาวาเรีย germany ครับ บรรยากาศดีมากครับ กลางคืน มีลมมีฝนนิดหน่อยครับไม่แรงมากเย็นสบายครับ
คนมากกับคน เต็นท์เราอยู่ กลางข้างข้าง อ่าทะเลสาบ
เออหมดแล้ว รุ้งกินน้ำที่โบเดนซีครับ ใหญ่กว้างมากจนกล้องผมจับภาพได้ไม่หมดนะครับ โอ้โห เกิดมาไม่เคยเห็นครับขนาดนี้ ยาวมากครับรอบ หลังพายุฝนสงบ เรามาถึง ลินดาว ก็ได้เห็นรุ้งกินน้ำครับ ใหญ่ยาวมากเลยครับ เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตครับใหญ่ขนาดนี้ครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ตอนสองทุ่มครึ่งครับ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ ปรากฏว่า พายุเข้าครับทั้งพายุทั้งลมทั้งฝนแรงมากครับ เราเลยแวะหาที่หลบฝน รอให้พายุเบาลง ถึงเริ่มปั่นต่อ มายังโบเดนซีครับ ตรงสะพานที่จะข้ามไปยังเกาะครับ เป็นไงพี่มกเจอพายุฝน
เอ้สุดยอด ลมแรง กิ่งไม้หักระเนระนาด
ลุงสวยอีกต่างหาก พุ่งหลักโค้งมากเลยนั่น
นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นดูพระอาทิตย์ฝั่งนู้น พระอาทิตย์กำลังจะตก
สี่ สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ ประเทศสวิตเป็น จุด กำเนิดแม่น้ำไรน์ ไรน์เรน เขาออกเสียงเรน
นั่งแบบชูเชอร์แค่จริงโอเค Thank you very much. เดี๋ยว for photo โอเค โอเคเออโอเคโอเคโอเค
Thank you.
โอเคโอเคครับ
จุดเข้าชมน้ำตกไรน์แบบใกล้ชิด จะต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะครับ ราคา ห้า ฟรังก์สวิส จะมีลิฟต์ ให้ขึ้นไปชม บนสะพานที่ยื่นเข้าไปใกล้ชิดกับน้ำตก แต่ถ้าหากเราไม่อยากเสียค่าตั๋วเข้าชม ก็สามารถ เข้าชม รอบๆน้ำตกได้ครับ เขาก็มีสะพาน ข้ามน้ำตกชมได้ทั้งสองฝั่งครับ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ ครับ ชมเมืองเมิร์ดครับ อากาศ ตอนนี้แจ่มใสครับ ท้องฟ้าสวย อากาศ เปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากครับ ช่วงเช้าที่เราออกปั่น มืดครึ้ม เหมือนฝนจะตกครับ แต่พอมาสายๆหน่อย แดดจ้า สวยงามเลยครับ เป็นเรื่องปกติของแถบนี้นะครับ พวกเราก็พร้อมทุกสถานการณ์ครับ มีเสื้อกันลมกันฝนมา เรียบร้อยครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกศูนย์ เจอชาวเนเธอร์แลนด์สองผัวเมียครับ
สปาเกตตี้
ทำสปาเกตตี้ให้กินครับ มาเจอกันที่แคมป์ อัธยาศัยไมตรีดีมากเลยครับ เขาบอกไม่ต้องหุงข้าวมากินกับเขาเขาทำเผื่อ อันนี้กำลังจะเริ่มแล้วครับ เดี๋ยว
I hope you like it.
Excuse me, my name what what's your name?
Uh, I'm Ronnie.
Amoni.
Ronnie.
Ronnie Ronnie.
Ronnie. Yeah, Ronnie.
Ronnie.
Caroline.
Kevin.
Caroline.
Kevin.
นรง
Narong.
Narong.
นรง
อืม
Narong.
Nice to meet you. Narong.
เนี่ย yes
อ่า
Eh?
ไม้วัดวัด
What?
What?
วัด
วัด
Narong.
Nice to meet you.
นรง
What?
นั่นลง
Narong? What?
Nalong.
นรง
Nalong.
Nalong. With the L.
What?
วัด
Okay.
ทริปปั่นท่องเที่ยวยุโรปนี้ เราปั่นกันในช่วง ปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกันยายนในปี สองห้าหกศูนย์ เป็นเวลารวมทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด วัน โดยปั่น ตามแนวลุ่ม แม่น้ำไรน์ ผ่าน แปด ประเทศครับ เริ่มต้นที่เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน ฝรั่งเศส austria switzerland liechtenstein luxembourg และ belgium ครับ โดยพักกางเต็นท์ตาม campground เป็นหลักครับ ขอขอบคุณเพื่อนในต่างแดนที่เยอรมัน คุณสเตฟาน และคุณโจ ที่ให้ที่พักพักผ่อนร่างกายครับ และคุณอันที่เนเธอร์แลนด์ครับ และอีกคนครับ คุณยัน นักปั่นชาวเยอรมันที่พบกันโดยบังเอิญ และก็เชิญเราไปพักที่บ้าน สองคืนครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยทำมายึด
อ่า คุยไปเลย
นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นแหลก จะเป็นหงส์หรือมังกร เป็นไส้เดือน เป็นกิ้งกือ
มากันเยอะมากเลยครับ
พี่มกก็พูดด้วยสิ
อ่าภาพนิ่งหรือยังพี่ ภาพนิ่งยัง
อ้าว ดูหนึ่ง
โอ้ดูปลาปลาคาร์ฟนะ